ใครจะชนะ
เนี่ยเราจะเล่นเราจะอัดคลิปแล้วคลิปเสียงเรายังเป็นอย่างนี้เหรอ
แล้วแต่มึงเลยถ้าออมจะเริ่มก่อนแล้ว
ไม่เป็นไรไม้หมู่บ้าน
ไอ้เหี้ย ฟังไม่รู้เรื่องเลยดิ
ไม่ใครวะ
มันสะท้อนของไอ้ไทย
ไม่ครับ
ไอ้ไทยใส่หูฟังนี้
มึงเริ่มหลังใช่ไหมออม
กูกดเริ่มก่อนกูอยากลำ
เอามึงกดเริ่มก่อน เตะกูโดนมึงกดเริ่ม
ไปเลย เอาไอ้โจมันเป็นไม้ตายก้นหีบแต่ของกูอยู่บนท็อปหีบเลยสัส
ไอ้เหี้ยแล้วมาดูออมเด็ก
นั้น
ไม้ตายก้อนหินมันขึ้นมา
เด็กแต่ละคนมาเล่น
การอัญเชิญ
มันก็ต้องใช้เดียว
Elemental Hero Blaze Man
กูว่ามาแปลก
แปลกๆอะ
ๆกูว่ามาแปลกๆแต่กูรู้สึกว่าไม่ใช่ฮีโร่มันไม่เล่นฮีโร่เด็ดขาด มันแค่เล่นตัวเดียวแน่นอนนะกูเชื่อกูว่ามัน
มึงรู้ได้ไง
ไม่เล่นแบบหลักต่างๆสายกันเลย
ฟิโฮโชคัง ใครดี เอาไอ้นี่มาก่อนแล้วกัน จงออกมา Elemental Hero นะ โนวามาสตา
เฮ้ยมันเล่นฮีโร่ไอ้เหี้ย
กูว่ามันแปลกๆนะใช่ไหมแปลกๆนะ
เออ
เป็นไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
กูจะทำการ3,000หน่วยแล้วก็เรียกไอ้เหี้ยนี่เอา
โอ้
ไอ้เหี้ย โอเค
เอาแล้วไหนว่าเลือด 8,000 วะยังเลือด 16,000 อยู่ ไอ้ช่างมาเถอะแม่งมีไอ้หมอเฮียนี่แม่งอยู่ยากอยู่ดี
บอกการบอกการไว้หนึ่งไว้
นี่การไม่โหลดเด็ก
ตีมาเลยแถมพลังก็มากกว่าเนี่ยเฮ้ยเวลามาตีมาตายเป็นเรื่องจั่วนะ
โอ้เด็กนี่
แน่จริงมึงก็ใช้การ์ดเกียร์กูดิวะแน่จริงมึงก็ใช้การ์ดเกียร์กูดิ
เว้ย เออ
เด็กนี้เหรอกายที่
เฮ้ยโนวามาสเตอร์มันได้จั่วนะเว้ยเวลามาทำลายมอนน่ะ
กายมึงตีทิ้งไปเลยก็ได้ยิ่งปล่อยไว้นานยิ่งเป็นมะเร็งไอ้เหี้ยหมอตำแยตีทิ้งแม่งเหรอ
เอ้ยอย่าถามความผิด หนึ่งกูจำ skill ไม่ได้ปัญหา
ไอ้เด็กที่มึงนั่งจัดอยู่นะ
เพิ่งอ่านมาเมื่อกี้แล้วก็ลืม
เนี่ยแมวของหวานไอ้สัตว์ แมวเค้ก
เออน่ารักแต่
คือนี่คือไอ้แค่ตุ๊กตาเลยนะตุ๊กตาที่แบบว่าร่างปกติมันได้แล้วเขาพอไม่จับรวมร่างมันกลายเป็นตัวเหี้ย
นี่ไง
เฮ้ยมันไม่ได้เหี้ย
เมนเฟสหนึ่งอ่ะเป็นกระต่ายเมนเฟสสองกลายเป็นกันดั้ม
หน่อย เป็นสนามแป๊บ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยแม่งมีหนึ่งในหนึ่งคอมแม่งมีอันนี้เลยเหรอในหนึ่ง deck แม่งมีแบบสนามสองสนามเลยเหรอ what the fuck
เฮ้ยลิง
ยัมมี่สแนชชี่
เชี่ยเอ้ย
ใช่ยามี่ชนะชี่
ไอ้นี่มันไอ้นั่นนี่หว่าเด็กกาบุไอ้สัตว์
สาม
เอาสับสนามแล้ว
เฉยเลย
มันจะไปน่ารักกว่าหมอตอมแยกูได้ไงวะไม่มีทาง
อะไรวะ
เออ แล้วก็สเปเชียลซัมมอน ตาดา
คือมึงจะบอกว่าไอ้เหี้ยมึงจะเลิกยุ่งกับขนมแห่งความมืดหรือจะมาตายตรงนี้
ตาดา อ่า
อ๋อพลังมันบวกตามจำนวนมอนในสนาม นี่ทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
กูก็รอดูอยู่เพราะกูอยากรู้เหมือนกัน แต่มันใส่มาด้วยเหรอวะเนี่ย เอาหายสองกลายเป็นโอ้ย synchro มี synchro ด้วย
มีสิ
อ๋อเฮียตัดพลังโจมตี
เด็ก เด็กแมวยัมมี่กูเลยนะ
ใช่ ถ้าจะตีมอนเอาโนวามาสเตอร์ตีก่อนก็ได้เอาฮีโร่เพราะว่ามันตีตายแล้วมันได้จั่ว
หมอกูนอนอยู่ยังไม่เปิดร้านเลยหมอกู
อืม
อ่าฮะ
โอ้ยเฮียกระดิ่งรัวๆแล้วกูจะปิดแล้วได้ครับ
ระวังนะไม่ปิดทีเผลอนะ
ปิดแล้วพลาดลืมเปิดปิดแล้วลืมเปิดมันกูตาก่อนนะ
พลาดนะพลาดนะ
เก็บเก็บเก็บ
ไอ้การที่ชอบเด็ก
ไล่เก็บของก่อน
มันรีของได้อย่างนี้เลยเหรอ
เก็บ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 
เหี้ยเลย
เออกูมันหน้าด้านทำไมอ่ะ
เออเรื่องของมึงเลยสัตว์ ไป มันแค่ได้เลือดคืนเท่าไหร่นะมันได้5,000นี่เฮีย ลงทุน 3,000ได้ 5,000
ได้แค่ 5,000เองเลย
เฮ้ย เลยกูกลับมาเร็ว
เฮ้ย
เออซัดต่อเลยซัดต่อเลย ไม่น่ามีอะไร
เอาไหม
กูไม่ใช้แล้วกันไอ้เหี้ยเก็บไม่ใช้อะเอาไปทำอย่างอื่นด้วยไอ้เหี้ย
มึงจะเอาแต่ตอนนี้เหรอ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยแต่คุ้มอยู่
กูเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าไอ้สัตว์ไม่คุ้มเท่าไหร่เลยวะไอ้เหี้ย
คุ้มกายคุ้มแล้วคุ้มแล้วอันนั้น
อย่าให้สิ่งที่หมอทำแยทำมามันสูญเปล่าไปหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บไว้ใช้จังหวะที่เหมาะสมที่สุดเลย
อ๋อได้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  ผมมีได้เลยเฮ้ยไปมึงเก็บไว้เถอะไอ้การเฮียเนี่ย บอกคุณเดียวเธอนะแต่ว่า
อ๋อเด็กที่มันน่ารักแบบตุมูตุมีก็เลยจัดมา
กูเห็นแล้วกูหิวเลยสัตว์กูอยากไปเปิดตู้เย็นหา
แค่จะบอกว่า คิงมีเพียง คิงมีได้เพียงคนเดียวคือกูคนดี
ฮะ เดี๋ยวคิงเฮียอะไรเนี่ยคิงไม่เล่นเทพสถิตธรณี
กูอยากรู้ว่า
เทพ
นะเว้ย
คืออะไร
ใจเย็นดิ
เทพสถิตธรณีเหี้ย
เฮียอะไรเนี่ยมึงคิง
หยิบ
กูอยากรู้
ยังไงเนี่ย
ก่อนหยิบก่อนใจเย็นเนี่ย
อ๋อ
คิวสันเลโซเตอร์อะ
อ๋อไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
เอามาแล้วเดี๋ยวคิงไงสัตว์คิมสันเลโซเอเตอร์มาแล้ว
เอฟเฟกบอกว่าไม่มี monster บนสนามกูกูอาจจะแบบพิเศษ
เอาละ ยังไง ไลซิ่งว่ะ
อยาก
เอฟเฟกบอกว่ามี ก็ต้องอัญเชิญแบบพิเศษได้
โดน ตาม
พี่ดำ
เออไลซิ่ง
ไอ้เหี้ยแบ็คเพ
ก็ต้อง
ก็ต้องเป็นไล
เตอร์
ไลซิ่งอะ
ซิ่งเหรอวะ
มันก็ต้องเป็นไลซิ่งนะ
มันก็ต้องเป็นไลซิ่งเหรอวะ
เออ
เลสไลซิ่งอะ
ไลซิ่ง
เลสไหลคือซิ่ง
เลยที่ไหนซึ่งกูว่าแล้ว
ชี้ใครชี้โนวามาสเตอร์
ตามันดู เลย
เอาไม่
ไม่ไม่ไม่ไอ
เอายัง ชุบ
ไม่ได้ชี้
อ้าว
เฮ้ยเฮียมันใบ้ว่ะ
อ้าว
เอ้า
เอาแล้วไหลซิงโดนใบ้อย่างงี้ทำไงเนี่ย
อ้าวอะไรสิ่งโดนใบไปไงต่อ
กูยังไม่ได้ normal summon เลยอ่ะโอ้โห
เอา
แย่จังเลยอ่ะ
ยังไงอ่ะ
โอ้ยแย่จังเลย
เนี่ยเลสเลโซเอเตอร์
โอ้โหยังไม่ได้ normal summon เลยอ่ะ
ก็ดีแล้ว
ไม่ทำไงดีเนี่ย
อย่างน้อยมันจะ ขึ้นร่างใหญ่ได้ไหมว่า80เฮ้ย
ขึ้นได้เลย
มันหาอีก2ดาวอีกตัวหนึ่งมันได้ร่างใหญ่ตอนนั้น มันได้ซูเปอร์โนวาได้เลยนะ
ฮิวแม่งเลย
มันหาจูเนอร์อีกตัวหนึ่งอ่ะที่เป็น2ดาวมันได้ซูเปอร์โนวาแล้วตอนนี้
ดวงดาวอันเจอจรัสจงรอรวมกันกลายเป็นตัวเฮียนี้
กูว่านะ
เฮ้ยผิดบทไม่ใช่เหรอวะคิงไม่ได้
โอ้
การไลเลตีมอนโดรา
พูดอย่างนี้
ปากกาไลเลสอาฟีน
ก้อนสกิลทำงาน
คิงไม่ได้พูดอย่างนี้ไอ้สัตว์
โอ้ไอ้เหี้ย
ไม่นะดอกก
ดูเดือดูมาก
เทคมาบอกว่า เมื่อมันสามารถทำลาย monster ของอีกฝ่ายที่มีพลังโจมตีต่ำกว่ามันได้
โอ้ยล้างบอร์ด
และใช่นั่นก็คือ monster
มันตีได้ด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย มันตีได้เหรอวะ
ตีได้
ที่ได้
ก็ตีอยู่ ตีต่อ
เหี้ยกูไปจำผิดกับตัวอะไรวะที่แม่งกด skill ตีไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไออีก art หนึ่งว่ะ art นั้นมันค่อนข้างกาก
เหรอเลยออน
ไอ วัดเลส
ตามสบายตาสบายเลยกูได้เล่นแมวกูพอใจละ
ตามสบายเฮียอะไรกูยังไม่รู้เลยว่ามือกูทำเฮียอะไรได้เลยอย่างเงี้ย มือกูมันเฮียไปอ่ะตาเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
มือไม่เฮียจัดเลย เจอกูแน่นิว
ก็ดีนะที่กัก normal summon ไว้อะถ้าไปกระโดด
หมอบการ์ด3ใบ ดังนั้น
มึงเชื่อกูมึงเชื่อกูในนั้นจะมี Twin Twister หนึ่งใบอะ
เจอ
<laughs> เพื่อสินะ พ่อมึงเล่นนะ
ไอ้อ๋อง
ไม่ใช่พ่อมึงเล่นนะ
อะอะไร
ถ้ามึงจะกดการ์ดเชี่ย
โอ้สัตว์ ไป
นั่นไงกูบอกแล้วไอ้เหี้ย
มัน negate วะไม่ negate เนี่ยไอ้เหี้ยกูลืม
ไม่เนเกตเฮ้ยอย่าจำไซโคลนของไอ้นี่ดิกฎโรงเรียนดิ
รอบ ไอ้เหี้ยกูลืมไปแล้วมาใส่คนโรงเรียนไอ้สัตว์มึงเอาอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เอาไปให้หมดไอ้เหี้ยไอ้การพายุโง่ๆนั่นแหละไอ้สัตว์ไปไกลๆเลยนะไอ้เหี้ย
เชี่ย
ไอ้เหี้ยบางทีมันโดนยิงเวทมันง่อยไปเลยด้วยไอ้เหี้ย
เอาไปเลยไอ้เหี้ย
ขอดูสมร่างกายเว้ยมันดิ อ๋อเด็กไฟ ไฟไฟหยา
กูไม่ได้เล่นไวฝูกูแล้วไอ้สัตว์ จบแล้ว
กูจะสั่งใช้งานไม้ตาย บนหีบกูแล้ว
เนี่ยกูอยากจะกดชี้นิ้วใส่ไหละโมกจะเลยสัตว์ไม่ให้แม่งจั่วเนี่ย
มึงเห็นนางพยาบาลที่ตรงขวากูว่า
ก็เห็น ก็เห็นแต่พยาบาล
แต่นางพยาบาลมันจะฮิวมันจะฮิวอะเดี๋ยวมันจะไม่ตีอะ
มันไม่ตีอยู่
นางพยาบาลนะทุกความเสียหายที่เกิดขึ้นจากตัวมันอะหรือว่าเขาทำกับตัวมันอะมันจะเปลี่ยนเป็นดำเปลี่ยนเป็นเลือดแทนด้วย
อย่างนั้นมันก็ได้ตีว่ะ
ว่าไป
เพื่ออะไรวะจะฮิวเลือดเขา2,200ทำเหี้ยอะไร
<laughs>
หิวหน่อยหิวหน่อยหมอมี
ดูซิว่าเขาจะทำอะไรต่อ
งั้นกูจะบอก
จรรยาบรรณช่วยรักษาทุกคนเลยรักษาทุกฝ่าย
กูแหกคุกมารักษาพวกมึงไงเหี้ย
ไอ้เหี้ยกู ไอ้กาไม่ลำเกินไอ้สัส
เอาล่ะสกาไลท์เลดเดมอนดากอนอัคคีโจมตี
เก็บไปเล่นนะกายไป
ฮะ
เอาไว้ยิงหลังแม่งออกตอน
กูยังไม่รู้เลยว่าเด็กนี้มันเล่นยังไงเนี่ย
เจริญ ฮะเด็กแมวใส่ตัวนี้ด้วยเหรอ
ทำไมใส่ไม่ได้เหรอ
เปล่ากูอยากรู้มันทำอะไรเพราะกูไม่เคยอ่านเทคมันเลย
อืม
อ๋อฮะ
โอ้โหไม่ใส่ไอ้ที่นี่
มันใส่
อ๋อไอ้นี่
ไอ้นั่นมากีกะตัวนี้
โอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ อ๋อเดียเบลสตาร์ เด็กเต็มมันโกงอยู่นะใช่ปะแต่เล่นไม่เป็นว่ะ
ทำอะไร ก็ข้างเมตาแหละ
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ะเราเล่นกับไอ้นั่นอะไอ้เฮียดาบบูจีซอนกูก็ยังเล่นไม่เป็นเลย
อ่ะเล่นกับบูจินซอสเหรอ
เออ มันมีคอมนึงอะเล่นอะไอ้ดาบไม้ไผ่อะ
อ๋อ
เฮ้ยมันจะทำอะไรกูวะ
เฮ้ย มันเหี้ย
เฮ้ย ทำลายมอนกูทิ้งด้วย
เฮ้ย
what the fuck
เอางี้ได้ด้วยเหรอ
ทำไมจะไม่ได้
กูรู้เทคที่ไหนล่ะ ถ้ากูรู้กูไม่ถามหรอก
ดูในเฟซบุ๊กยังไงล่ะ
เฮ้ยโดนใบอยู่
อืมโดนใบอยู่ใช้ไม่ได้น้องใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้อีกแล้วใจ
เนี่ยพี่เจ๊ก
ไม่คอ
ข้ามาที่นี่เพื่อต่อรอง
เออ
ต่อรองเลยพี่
พี่ต่อรองหรือพี่ต่อสู้
เพราะว่าที่นี่อ่ะมีแต่ดูเอลลิสเท่านั้นที่มีสิทธิ์
ดูเอลลิสอะ
เออพี่มาต่อรองหรือ
ต่อรอง
ดูเอลลิสอะ
พี่มาต่อสู้ผมถามแค่นี้
สั่งใช้งาน คอมมานด์ไซเลนเซอร์ เฮ้ยอะไรวะน่าอย่าบอกนะมึงห้ามกูได้อะ
ไม่ได้ห้าม แค่กูจะเรียก
อ๋อมันจะเรียกสองตัว
เพื่อนเข้ามาเพิ่มเฉยๆ
อะไร
ถ้าเป็นคอเลตก็ไอ้นั่นไงชี้นิ้วอ่ะ
โอ้ยลิกมินาชีอะ
ที่ว่าชี้การ์ดในสุสานหนึ่งใบออกจากเกมแล้วการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ
ถ้าแกกูก็เอาตัวนี้ขึ้นเลย
ใบนั้นอ่ะ มันจะใช้ไม่ได้ มันจะใบเอฟเฟกต์การ์ดที่ชื่อเหมือน
<laughs> กูอยากเล่นตัวเนี้ยแต่กูเอาของมาไม่ครบ
จิวบอกว่า
แต่น้อง
เมื่อลงสนาม
กูพอใจแล้วได้เล่นน้องแมวพอใจแล้ว
เสิร์ชได้อะ
พี่คนนี้ขึ้นมือ
คอมมันไหลลื่นดีเนาะคอมเรโซเนเตอร์
อ๋อเออ
เอาสู้ๆไปได้กูเป็นกำลังใจ
สู้เฮียอะไรกูยังไม่มีมอนเล่นเลยเนี่ย
ใช่มันก็
<laughs> ทำไมมึงอ่อมอย่างนี้
ใช่มันก็มีแต่ combo เดียวมันก็มีแต่
ดาวแสงเจิดจรัสหรือเปล่า
combo เดียวที่มันโดนล็อกว่ะ
เออกูสงสัยว่า
เออ
การที่ จะขึ้นไปเป็นตัวอื่นได้อะมันก็ต้องผ่านตรงนี้ก่อน
ไอ ไอคอมเรโซเอ
ใช่
เอา
เตอร์
กูต้องผ่านด่านนี้ให้ได้
เลโซแดงอ่ะ
กูผ่านแล้วด่านนี้
จี
ไอ
2,500จี2,500
ไอคอมเรโซเอเตอร์มันเอาไป
สวย
ไม่เป็นบอกว่า
ไอ้นั่นไม่ได้
เยี่ยม
มันเอาไปอัญเชิญ synchro อื่นไม่ได้อะคอมเรโซเอเตอร์
อืม อืม
เพราะกูเคยลองพยายามอยู่แม่งมันไม่ติด
เอโซเนเตอร์ มันก็ต้องหา monster 6 ดาว8 ดาวอะ6 ดาว8 ดาวน่าจะเล่นได้อยู่มั้ง
นั่นแหละ6 ดาว 8 ดาวกูลอง
เด็กแม่มดกูจะ
แล้วมันไม่ติดอ่ะกูไม่รู้ว่าทำไง
เดี๋ยวออกมาโพไซเดมอนเอโรลาบิส
บางครั้งมันติดแบบว่าแบบต้องเป็นอาร์คฟีนอะไรเงี้ยติดชื่ออาร์คฟีนอะ
อ๋อ
กูเบื่อไอ้มังกรหน้านี้มากเลยตัวเด็ก
นี่อะไรอะ ฮอตฮอตเรด
ฮอตเลส
ดากอน
เอ้ยแต่กูอกของมังกรที่นี่แม่งหน้าตาเหมือนกูเลนลากันใช่ไหม อกหมดละ
เออ
อะไรวะอันนึง อ๋อ โอเค
อย่างเลยใช่ไหม
โอเค ชุบได้
มีชุบด้วย
เอ้ยเทคไปติดแล้วเทคไปติดแล้ว
อ่าแล้วมันเป็นยังไงครับ
ไม่มาชุบได้เฉย
ถูกแล้วเล่นอะไรต่อได้ไหม เฮ้ยเรากลับมาว่ะ
ๆนี่
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ก็เตรียม ก่อนจ้ะ
เฮ้ย เอาว่ะ
มาแป๊บนึงเมฟเฟสสอง
ดูก่อน
การซื้อไฟในเครือเนี่ย
ถ้าแบบ
ไม่ใช่ไม่ได้กูเก็บไว้แล้วไง
กูจั่วไม่ได้ monster นี่กูท้อไอโจแม่งโมเวทกูไปแล้ว10
โอเคละ
ใบอ่ะไอ้สัส
ของโจเดอร์มอนเตอร์เออได้แล้วได้แล้วเล่นได้ไหมไม่ได้
ได้เดี๋ยวว่าไอ้สัส ลิงคือโชคัง
ไอ้
มา Prominent Princess
อ้าวองค์หญิงไฟมาแล้ว
อ้า ว
มา แล้วทำไงต่อวะลืมแล้ว
มันก็ชุบได้เรื่อยๆวะ
ก็ชุบได้แหละ
เออชุบได้เรื่อย
อืม
เฮ้ยต่อวอตรงนี้มันต้องจบลงตรงนี้แหละ
เอ้ย
ๆฮอตเลสไม่มีตอมอไว้แบบ
มันควรจะจบลงตรงนี้อ่ะ
อ่าแย่แย่แย่
ทุกอย่างควรจะหยุดอยู่แต่เพียงเท่านี้
ไม่ออก้าได้บอกไว้เราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ <laughs> เราจะไปต่อยืมแมวหน่อยกาย move Special Summon ตัวเองกลับมาอีกครั้ง
ลูกกู
อะไร
รอบแววไปโอเคช่างมันเถอะไม่ได้ติดอะไร
ตัวเดียวไม่ได้เสียหายขนาดนั้น
แล้วมึงเลือกถูกตัวเลยนะไอ้เหี้ยตัวแรงด้วยนะไอ้ตัวนั้นอะ
มา เออองค์หญิงเล่นไม่ได้ไม่เป็นไร มาเลยเน้นไลเนอร์ไอสัตว์
นะเข้าไป
พยายามอยู่
เออ fighting ให้กำลังใจมากเลย
นะ
fighting
กูต้องยอมใช่ไหมเออเออกูต้องยอมเอา ไม่ได้เดี๋ยวถ้าเอาออกพลังเหี่ยว ไม่ได้ละ
fighting fighting
ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมในใจ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วองค์หญิงกูทำไมกลายเป็นรถไฟไปแล้วนะครับ
กูยิงกูไอ้นั่นไงขึ้นเนนไลเนอร์ไปแล้ว
เออขับรถไปแล้ว
กลายเป็นปลาวาฬไปเลยไอ้เหี้ย
fighting จะทำได้ทำเลย
ตีจูเนอร์แม่งออกแล้วกัน
โอ้จบละจูเน่
เออ กูไม่อยากเสียมอน
ได้รับพลังโจมตี200ต่อ monster ในสุสาน เอาเตอร์ลิงในสุสาน
ใช่ จริงๆกูก็อยากชุบมาทำอะไรต่อแหละแต่แบบถ้ากูจะชุบไอ้ตัวนั้นอีกรอบอ่ะกูต้องเอามูฟลิงก์ออกแล้วพลังมันจะเหี่ยวไงแล้วมันจะโดนฮอตเดสตบร่วงได้
ยังไงครับ
กูจะสั่งใช้งานการวันนี้ Spell Absorption ทุกการที่มีการ cast spell กูจะได้เลือด500
แม่งเอ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
สวยขอเก็บสวยหน่อย
ไม่อยากให้
เก็บสวยอีกแล้ว
ไม่อยากให้เลย
2,000 years later.
ไม่มีรถไฟไม่เป็นไร
พูดตามตรงนะแบบว่ามันทำได้อะแบบมัน
มันทำให้มึงเรียกอาร์คฟีนได้ไหม
กูขอนะกูขอนะ
<laughs>
รอบนี้กูขอนะ
เออเอาไปเถอะได้อยู่อะมันเป็นแผนสองอยู่แล้วอะมอนอะ
ไม่
ไอตะเกียงเฮี้ยนี่อีกแล้ว
เอาละ
YuGiOh เด็กอนนามิอีกแล้ว
เกียงออกจะหอมเนี่ยใครใครใช้ก็สุขภาพดีทั้งนั้นแหละ
โอ้ย
โยมาเลยเลงเดมอนดาก็แบบออฟฟิเชียล
เดี๋ยวกูเอาเด็ก ต้นตำรับ เดี๋ยวกูเอาเด็กต้นตำรับมาเลย
ดาร์คฟีนออฟฟิเชียล
เออ
เดี๋ยวกูเอาเด็กต้นตำรับมาเลยรอบหน้ามึงได้เห็น
ทำลิงก์
official แน่
มันต้องสั่งใช้งานโอ
แอบสูพาวเวอร์โต
้ Absolute Power Force
นานี่อะไรวะ
ได้สวยก่อนแมทเทลดา
โจมตี1,600 เลย
ไม่ทำการโจมตีมันจะได้เทคเพิ่มเติมพลังเพิ่มขึ้น1,000ไม่โดนเลือกแล้วมันก็ตีโคตรแรง
อื้อหือ
แต่ว่ามันไม่ตายวะ
ใจได้เด็กแมว
แล้ว ตะกี้แม่งตอนตีแม่งจะเปิดเอฟเฟกต์ไม่ได้เลยไอ้เหี้ยใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้
เออ ใช่มันห้ามไว้มันห้ามไว้
เฮ้ย นี่มันไอ้เหี้ยความหวังยังมี ไม้ตายก้นหีบ
ที่อะไรนะ
มึงนี่มึงเอาเทียนหอมสุขภาพดีของกูไปเรียกเลดดากอนโง่ๆตัวเนี้ย
ในระบบทำงาน
<laughs> ก็ก็มันตีมันแรงนะ
ก็แรงจริง
เออมันตีแล้วมันทำ damage สองเท่าได้ไง
นิวมึงว่าความรู้สึกของคุณวะความรู้สึกว่าไอ้เลือดเหลือ1,000แล้วเราเลือดเต็มอะไรเงี้ยความรู้สึกมันคุ้นๆวะ
คุณดิคุณนะมันคุณว่าเลย
จำได้ว่าสมมติแบบปล่อยไว้อีกเทือนึงแล้วเราแพ้อะไรเงี้ย
เออ
เพราะฉะนั้นจบได้ก็ต้องจบได้อย่างเงี้ย
แปลไฟล์ Recovery ก่อน เอาการ์ดกลับ
เอาแถบกูกลับซะด้วย
เอฟเฟกต์องค์หญิงทำงาน ก็กูชุบอย่างนี้ได้นี่หว่าไอ้สัตว์ คิดมากทำไมวะ ลงมาครับ รถไฟกาลเวลาเน็ตไลเนอร์
ไอ้เหี้ยรถไฟไปตีแรงกว่าเลดดากอนอาร์ซี
นั้นเอฟเฟกต์ของใบนี้ทำงาน เช็คพิเศษตัวเองลงมา ซื้อฟอร์ม โอเค เอาเวล8ไพโลจาก deck ลงสุสาน อ่ะฮะ
กูรู้บอกว่า
นั้น normal summon <laughs> เลสเลโซเอเตอร์
ไอ้เหี้ยเอ้ยธาตุไฟเหรอ
เอามาก่อน
เย้ย
วันนี้กูจะเจอแต่มอนธาตุไฟใช่ไหม
yes sir
แต่เลดเรโซเตอร์มันต้องสเปรย์ไม่ใช่เหรอวะ
เดี๋ยวดูสิว่า
เดี๋ยวก่อน
มัน
มันอ่ะมันสเปรย์มันจะได้เลือด
คือมึงจะทำเรดโนวาใช่ไหมเรดโนเออเรดไลซิ่งใช่ไหมเรดไลซิ่งมันธาตุมืดนะเว้ยอย่าลืมนะ
ไม่ใช่ มีทางอยู่ กายกูว่าต้องเอาการมึงออก ก็ วืบหน่อย การ ไม่ติดวะอันนี้
เนี่ย ไอ้นิ้วภาพมันกลับมาอีกแล้ววะไอ้ภาพแบบไอ้ภาพมันอย่างนี้แหละ
มาละ เออมันเริ่มมาแล้ว
ตอนนั้นมันก็อย่างนี้ไม่ใช่เหรอวะ
อยากทำอะไรท
ไอ้แบบว่าแบบไอ้หมาจนตอกอะหมาจนตอกแล้วมันก็กัดเราตายอะไอ้เหี้ย
เออ เราจะเริ่มมากันจะต่อกัดเราตายเลยมันเริ่มขึ้นละ
ำทำอะไรทำแล้วเต็งเลย
ลิงก์คือโชคังนะ ไนท์แมร์ฟีนิก
โอ้โหฟีนิกซ์ไอ้
เอาออกก่อน
อยากทำอะไรทำ
เหี้ยจะทำลาย passive income พวกกูเหรอไอ้สัส
เย่
เอ้ยแป๊บนึง
แน่นอน
อยากทำอะไรทำเลย
เอฟเฟกต์ทำงานแบบ
เฮ้ย เหี้ย
เฮ้ย
ไม่มีถอนทิ้งด้วยถอนทิ้งไม่ให้ทำลายไอ้เหี้ย what the fuck
เป็นงานไป
ใจเย็น
เป็นงานไป
นี่ไงพวกกูพอดีว่าพวกกูแบบตกแต่งบัญชีเรียบร้อยอะสรรพากรไม่เรียกอะไรเงี้ย
แหม
ๆวันดีว่าแบบไอ้นี่สอบเดาวันดีเออเส้นใหญ่อะรู้จักคนเยอะคนก็เลยช่วยอะ
แหม เออ มันโดดไป
เพชรหยอสูตีอ่ะ
ปึ๊บ ลิงคือโชว์ข้างอีกรอบหนึ่งนะครับ
โอ้ my god
อืม
เดี๋ยวกูรีของใหม่แป๊บหนึ่งใจเย็นๆ
กูออกตั้งแต่มึงเอาแมวเหลืองกูออกละ
เอาของไฟกูออกแล้วอันเนี้ย
ยังเล่นกันไม่เสร็จอีก
ยังครับ
อยาก
มันดูเดือดนะ เกมมันดูเดือด
เชี่ยบังคับ
เดิมพันกันด้วยชีวิตเลยเล็ก
เรือ กูไม่ได้คิดเจใช่ไหมกูรู้สึกว่าห้องเราเราค่อนข้างน้อยพอตัวนะ
บังคับเหรอถ้างั้นไม่เป็นไรไปก่อน กูมันเอาหมดเลยนี่หว่า
มึงต้องเข้าใจไว้ว่าเราเลือก20,000ไว้ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นเลือก1,500ไอ้เหี้ยไปกูก็ลำนานเลยแบบ
เออ ต้องคิด
มันเอาหมดเลยนี่หว่าไอ้สัตว์
มันเล่นพลาดทีเดียวอะไอ้เหี้ยเราเอาช้างดาวปลาใส่มันมันยังตายเลย
เออ
เออ มัน
เอ
กูพยายามทำอะไรที่กูคิดว่ามันน่าจะได้แต่มันยังไม่ได้ว่ะ
อ
เฮ้ยแม่งทำอีก7,000ใส่เราไอ้เหี้ยอย่างงี้ไม่ไหวละแรงไปอะ
ไป
โหดร้ายไปแล้ว
กระหน่ำละ
แรงมาก
แรงจังเลยอ่ะ
เหี้ยเลือดเราจะเหลือแค่15,000ด้วย
โอ้โหสัตว์
เลือดเหลือน้อยมากเลยเนาะ
เนี่ยดูดิเหลือ18,000ละไอ้เหี้ยไม่ตีมาก็เหลือแค่15,000ไอ้แบบ
ชิบหายแล้ว
นี้ยังแย่แน่เลยเว้ย
เกรดสอง เอาเพื่อความชัวร์แล้วกัน นะ ไป ล้างบอร์ดอีกสักรอบหนึ่งจะเป็นอะไรไป เดี๋ยว แค่นี้ก็ได้เหรอวะ
เอาไปเลยเอาเลย
ถ้างั้นเอาไป โอเคแค่นี้ได้โอเคงั้นเอาแค่นี้
อยากทำอะไรทำ
ออกสอง กลับมาด้วย
อยากทำอะไรทำเลย
โอเค จบละ ถมลิงก์ลงสุสานไปก่อน
อยากทำอะไรทำเลย ทำไมไม่ดึง
อ๋อโอเคมึงเจอพาสซีฟอินคัมกูแน่นี่กูโชว์
ยาวๆ
เฮีย
นิ้วกลางเลยได้เหลือ500
ฮะ อย่างนี้ก็ได้อะ
เฮีย
ไปไกล
อ๋อทำอะไรดี
เอาองค์หญิงชุบ มาก่อน ชุบมอนแล้วซัดแม่งเลย
ไอ้นิ้วไอ้เหี้ยกูว่าใช่เหรอกูภาพนี้เลยว่ะไอ้นิ้วภาพนี้เลยเว้ยไอ้สัส
ใช่ไหม ภาพแล้วภาพดีเลยไม่ภาพดีเลย
รถไฟแหละดีสุดดีสุดก็รถไฟอ่ะ
รูปอะไรอ่ะ มึงทำร้ายจิตใจกูมากเลยเมื่อกี้มึงเอาแมวกูไปเนี่ย
ฮะ
ภาพดาวแม่งโคตรชัดเจนเลย
กูขอแล้ว
กูไม่ถามหรอกว่าแมวตัวไหน
กูบอกว่าเอาอะไรก็เอาไปเลยอ่ะ ขอโทษแล้วเวล่า กูไม่รู้นี่ว่ามึงเล่นแมวตัวไหนอ่ะ
ผมเล่นไม่ออกเลยครับผมโดนเพื่อนร่วมทีมอยู่ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมเนี่ย
โอ้กูปูไว้ให้แล้วกูปูพรมรอแล้วเนี่ย
น่ารักจริงๆเชียว
เมื่อกูจะโดนโจมตีโดยตรงสั่งใช้งาน
ฮะ
Performa พอคูลิเบิล
special summon ฟอกกัน
เฮลโล
เชนทัก
นี่ไงเป็นอย่างนี้แทน
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันไล่มันแล้วด้วยเฮีย เราจะเคลียร์มันไม่ได้แล้วด้วย
เริ่มละเริ่มละ
แต่ตีตื้นแล้วตีตื้นเลย แต่กูว่าคุมธีมนะ deck อะ
สกิล
deck ไฟทั้ง deck เลยอะ
กูก็คุมตีม
ที่เวโต้
กูแค่เอาแม่มดมากันไว้เฉยๆเวลากูมี
เฮ้เราไม่มี monster
อะไรอีก
ไม่มีมอนสเตอร์
ริมสันเลโซเนเตอร์
ออม skill วันนี้มึงทำงานอีกแล้ว
เอารถไฟเหรอ หรืออันไหน
ควีนมึงเนี่ย
ควีนควีนกูทำอะไรได้วะมีควีนเอฟเฟกด้วยเหรอ
ควีนมึงเนี่ยทำงานอีกแล้วเนี่ยออม
จำได้ว่ามีแค่เทคทุบนี่ ลองกดดิกูก็อยากรู้
จะทำไหมฮัลโหล กูโบยกระโหลกอีกสักรอบมาดิ
ลองดิ ลองดิลองดิกูอยากรู้เหมือนกันกูจำเทคไม่ได้
อ๋อมันจะทำลาย monster บนสนามตัวเองหนึ่งตัวก็ทำลาย monster บนสนามกูเว้ย
อ๋องั้นก็ระเบิดไอตัวธรรมดากับ Resonator แม่งทิ้งไปเลยแค่นั้นแหละทำเลยทำเลยเดี๋ยวระเบิดมอนธรรมดาฝั่งเราแล้วก็ Resonator ฝั่งมันเออ
ฮัลโหล
อ๋อในสุสานเหรอ นึกว่าในสนาม
เฮ้ยอะไรวะนะ
เอ๊ะ
ก็แค่
อ้าว
อ้าวอ๋อ โอเครูปได้
เอฟเฟกต์ทำงาน
นึกว่าควีนเป็นรถไฟ
มันสามารถลงแบบ special summon ได้
โอ้โห
เชี่ย
โอเค ใช้ได้เป็นอันใช้ได้
กูควรจะโดนแบบวันพันทีเดียวตายมากเลยตอนนี้เนี่ย
ทำไมอยาก
รองเท้าแตะเคลือบฮาคิไอ้สัส
มึงอยากว่า มึงอยากจะเป็นพามันเพ้ออะไรกูรู้อยู่
เอฟเฟกต์ทำงาน
เอา
เชี่ย
แมวกูจากไปแล้ว
ตัวนี้ยังไม่ได้
เอายังไง
ตัวเสือก่อนใจเย็น
เลเซอร์ตัวเลเซอร์เลเซอร์ตัวนี้แม่งอเนกประสงค์ว่ะ
สิ่งนี้เดียวนะ
normal ก็ได้สเปรย์ก็ได้
ๆถึงเวลาแล้ว สุดยอดเอฟวอเตอร์ของฉันอะ
มึงอย่าบอกนะออนไอรีเบเลียน
เฮ้ย
จะมาหลอมรวมกัน
บอกนะว่า
จะเอาไอชิบหายเอาไว้ว่าเลดโนวาตัวนั้น
ซูเปอร์ ซูเปอร์โนโอเลนโนวาไอ้เหี้ยกูดูว่าซุปเปอร์โนวาไอ้สัตว์เลย
โอ้ยเฮียโนวาธรรมดา ไม่ใช่ซุปเปอร์
ซูเปอร์โนวาไม่ใช่สาวไม่ใช่เยอะไป
อย่าทำอะไรทำเลย
เรียบร้อยแตกแล้วมั้งเนี่ย
อะไรไอสัตว์
ไม่ถูกทำลายด้วย monster เอ้ยไม่ถูกทำลายด้วย
เฮียมาตีองค์หญิงกูแล้ว
ฝั่งตรงข้ามเอฟเฟกต์ฝั่งตรงข้าม
ไอ้เหี้ยไม่ที่โจภาพนั้นมันไม่มีทาง
เย้ยเกือบไปแล้วไอ้สัตว์
เออ
มึงต้องขอบคุณคูริโบ
ดีนะทำได้วันนี้
กูจะบ้า
เขาไม่ได้คูริโบกูนะ
เอ้ยคุณนิโบอันนี้ต้องขอบคุณบุญบารมี